มาดูการเลี้ยงวัวข้างทางอีกนะเพื่อนวันนี้ เป็นวันที่ 19นะเพื่อนวันนี้น่าจะเป็นวันที่ 19หรือเปล่า วันนี้วันที่ 19บ่ <laughs> คนถ่ายจำวันที่ไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่า 18หรือ 19ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศข้างๆทางนะเพื่อน เราเดินอยู่ข้างทางตอนนี้เพื่อน นี่เป็นทาง เส้น นาดีบ้านนาดีมาทางบ้านอาลอนะเพื่อนตรงนี้ เจ้าจะอยู่กึ่งกลางนะเพื่อนตรงบ้านตะกาเนาะ ตำบลนาดีเพื่อน อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เขตตำบลนาดีแล้วเพื่อนตรงนี้ มาดูวัวข้างทางเนาะ โอ้วัวเยอะมากเลยเพื่อน นี่ลงกินหญ้าอยู่ ในน้ำข้างทางเนาะ นอนอยู่ก็มีน้องเพื่อน นอนอยู่ข้างป่าตรงนั้นก็มีนู่น บางตัวอิ่มแล้ว บางตัวก็นอนพักอยู่ บนบกบางตัวก็ลงบนน้ำลงในน้ำไม่ใช่ลงบนน้ำนอนพักอยู่ริมป่าข้างป่าเนาะหนูมีอยู่เหมือนกันหลายตัวเลย อันนี้ก็กินหญ้าในน้ำเนาะเพื่อน เราลงไปเมื่อวานภาพอาจจะกระตุกนิดหนึ่งเพื่อนๆเพราะว่า เราเดินเนาะเดินในน้ำเพื่อนเมื่อวานเราเดินลุยน้ำในป่าก็เลยภาพอาจจะสั่นอาจจะกระตุกนิดหนึ่งเนาะ อาจจะเดินติดโคลนติดอะไรบ้างเนาะเมื่อวานวันนี้ ชาวบ้านไม่ได้เข้าไปเลี้ยงในป่าเนาะเรามาน่าจะเข้าไปแล้วแต่ว่าเรามาประมาณเกือบเที่ยงแล้วเพื่อนเกือบบ่ายแล้วไม่ใช่เกือบเที่ยงเนาะเกือบบ่ายแล้ว ชาวบ้านเลยออกมาจากป่าแล้วตอนนี้เพื่อน ควายวัวก็มากินหญ้าข้างทางแล้วตอนนี้ ตกใจเหรอ <laughs> กำลังเดินไปแล้วตอนนี้ วิวสวยมากเลยข้างทางเพื่อนๆ เราพยายามถ่ายบรรยากาศมุมสวยๆให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ธรรมชาติก็สวยอยู่แล้วเพื่อนๆริมทางเนาะ นี่กินหญ้าในน้ำเพื่อนๆริมทางเลย ทั้งตัวเล็กทั้งตัวใหญ่เนาะวัวตรงนี้ ใต้ร่มไม้ข้างๆป่านั้นมีเป็นฝูงใหญ่เพื่อนๆแต่เราจะถ่ายข้างทางให้เพื่อนๆได้ชมก่อนเนาะ ถ่ายวิวข้างทางก่อนแล้วก็ค่อยไปเก็บบรรยากาศตรงที่วัวไปรวมกันอยู่ตรงใต้ต้นไม้ริมป่าข้างป่าเพื่อน อันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศริมทางให้เพื่อนๆได้ชมก่อนเนาะ คนถ่ายก็ไม่เคยจำวันที่เดือนปีอะไรได้หรอกเพื่อนๆเพราะว่า ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เนาะ <laughs> อยู่แต่กับวัวกับควายทุกวัน ให้เพื่อนๆชมวิวสวยๆดีกว่าเนาะ บรรยากาศริมทางบรรยากาศธรรมชาติเลยเพื่อนๆอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันทุกวันเลยตอนนี้ วันนี้อากาศ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะแต่แดดแรงเหมือนกันเนาะเพื่อนแต่ว่า มีเมฆมาบังบ้างบางครั้งบางคราวเนาะเพื่อน ช่วงนี้เป็น ช่วงมรสุมเนาะเพื่อน อาจจะร้อนบ้างไม่ร้อนบ้าง ในแต่ละวันมีหลายอย่างเนาะเพื่อน ทั้งร้อนทั้งร่มทั้งฝน <laughs> บอกไม่ถูกเพื่อนๆไม่รู้จะตกหรือไม่ตกไม่รู้จะร้อนหรือไม่ร้อน สลับสับเปลี่ยนกันทั้งวันช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวร้อนมาแล้วเดี๋ยวเมฆมาบังแล้วก็เย็นอีก <laughs> ทั้งวันจะเป็นแบบนี้เนาะเพื่อนหลายวันแล้วเป็นแบบนี้เข้ามาเดือนนี้ จะเป็นช่วงมรสุมเนาะเพื่อนจะเป็นช่วงหน้าฝนก็เป็นแบบนี้ วัวเริ่มจะติดขี้ตมแล้วตอนนี้ติดขี้โคลนแล้ว <laughs> น่าจะหิวมากเลยเพื่อนเพราะว่าวัวฝูงใหญ่เนาะ อาหารอาจจะไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ ปล่อยมาแบบนี้เขาก็รีบกินเนาะกลัวไม่อิ่มตอน บ่ายๆประมาณบ่ายสามก็กลับไปแล้วเพื่อนๆต้อนกลับไปที่คอกคืนตอนบ่ายสาม เขาเลยต้องรีบกินหญ้านิดหนึ่งเนาะเพราะว่า กลัวไม่ได้กินอิ่มเนาะ เข้าไปถึงคอกก็กินแต่ฟางอย่างเดียวเลยเพื่อน รถก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะแต่ตรงนี้จะ มีพื้นที่กว้างนิดหนึ่งข้างทางเนาะ ถ้าวัวลงไปกินในน้ำก็ จะห่าง นิดหนึ่งเนาะ ต้องคอยระวังเหมือนกันนะกลัววัวจะขึ้นมาแต่เขาอาจจะรู้แล้วเพื่อนๆเพราะว่าเขาเดิน กินหญ้าแถวนี้ประจำเนาะ ทุกวันก็จะมาเลี้ยงตรงนี้อยู่แล้วเนาะรถที่ผ่านไปผ่านมาก็จะรู้เนาะว่ามีวัวมีควายอยู่แถวนี้ ก็ว่าแถวนี้จะเป็นป่าเป็นที่ ชาวบ้านมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่แล้ว คนแถวนี้ก็ ส่วนมากก็จะเป็นคนในพื้นที่ที่ขับรถไปมาเนาะเพื่อน ชาวบ้านแถวนี้ส่วนมากก็ จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วก็ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำนานั่นเพื่อนเป็นชาวนาเนาะ เกษตรกรส่วนมากก็จะเป็นเกษตรกรเนาะเพื่อน ทำเกี่ยวกับการเกษตรเนาะ ฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งก็อีกฝั่งของป่าก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยเพื่อน เป็นนาข้าวหมดเลย เป็นนาข้าวเนาะเพื่อน ตรงนั้นก็จะมีกระท่อมอยู่เนาะของชาวบ้านคอกวัวคอกควายตรงนั้น เป็นถนนตรงนี้ ตัดผ่าน ตรงนี้ก็จะเป็นป่ายาวตามทางไปเพื่อน ป่าตรงนี้จะยาวมากทั้งกว้างมากเลย แต่ไม่รกเนาะเป็นป่าโปร่งเพื่อนแต่ป่าใหญ่เนาะ ชาวบ้านก็จะมาเก็บเห็ดข้างในป่าตรงนี้เหมือนกัน ช่วงนี้เห็ดปลวกก็งอกเยอะเนาะชาวบ้านเห็นชาวบ้านเก็บออกมาทุกวันเนาะ ในป่าข้างในนี้น้องเพื่อน วัวก็กำลังกินหญ้าอยู่เพื่อน อีกกลุ่มหนึ่งก็กินฟางอยู่ใต้ร่มไม้ฝั่งนู้นเพื่อนนู่น เยอะเหมือนกันเนาะ เราถ่ายริมทางถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนได้ชมก่อนเนาะเรายังไม่ได้ลงไปถ่ายตรงใต้ร่มไม้ตรงนั้นเหมือนเมื่อวานเนาะ มองไปก็เห็นเนาะเพื่อนเนาะ ใต้ร่มไม้วัวเยอะมากเลยเพื่อนเป็นฝูง เจ้าของก็จะนอนเล่นใต้ร่มไม้ตรงนั้นก่อนเนาะ พักเที่ยงเนาะเพื่อน ตอนนี้เที่ยงแล้ว พักเที่ยงเนาะ เดินเหนื่อยทั้งวันแล้วเดินเลี้ยงทั้งวันวัวก็พักแล้วหนูบางส่วนก็พักแล้ววัว นอนอยู่ตรงนั้นเพื่อน ใต้ร่มไม้ตรงนั้น ตัวที่ยังไม่อิ่มก็กินหญ้าในน้ำก่อนเนาะตอนนี้นี่ กินหญ้าในน้ำก่อนยังไม่อิ่ม โอ้ อะไรลึกขนาดนั้น นอนเหรอ ในน้ำบอกบัว ทำไมนอนกินในน้ำขนาดนั้น ไม่ใช่ติดขี้โคลนแล้วบ่อนั่นน่ะ โซสีขาว ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม โอ้ตรงนั้นลึกจริงๆใช่ขาติดแล้วบ่ โอ้โห ทำยังไงนี่ ลองเดินดูที่เดินได้ไหม <laughs> ขนาดติดขนาดนั้นยังสู้กินหญ้าอยู่อีกสงสัยจะหิวมากเลย ขาก็ติดอยู่แต่ ปากก็ยังกิน <laughs> ไม่ติดครับเพื่อนเว้ยเขาว่ายน้ำอยู่ <laughs> ว่ายน้ำวัวว่ายน้ำแล้วลอยคอ <laughs> ตัวสีน้ำตาล ก็เดินวน ข้างๆเนาะเพื่อนข้างๆน้ำ ไม่ลงเนาะ วันนี้ ลงแต่ตัวสีขาว ลงกินหญ้าอยู่ตรงนั้น น่าจะหิวมากเลย เหลือประมาณ4กี่ตัวเนาะที่เดินกินหญ้าอยู่ตอนนี้1 2 3 4 5 5ตัวเพื่อนๆเดินกินหญ้าอยู่5ตัวนอกนั้นนอนหมดแล้วเพื่อนนอนฝั่งนู้นนอนหมดแล้ว นอนอยู่ตรงนั้น นอนอยู่ใต้ร่มไม้ไม่ใช่นะ ไม่ร่มเท่าไหร่เนาะบางตัวนอนตากแดดอยู่ เขาจะอาจจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วัวเนาะไม่เหมือนควาย บางตัวก็ตากแดดอยู่นู่น วัว อีก บางส่วนก็ กินฟางอยู่ใต้ร่มไม้ตรงนั้น ชาวบ้านจะเอาฟางมากองรออยู่แล้วตั้งแต่เช้าเนาะแต่ยังไม่ให้กินไล่ต้อนไปให้กินหญ้าเดินเล่นตามป่าก่อน พอตอน เกือบจะเที่ยงก็มาให้กินหญ้าตรงนี้แล้วก็เจ้าของก็จะกินข้าวนั่นเพื่อนใต้ร่มไม้ตรงนี้ พอบ่าย 3ก็จะต้อนกลับไปตามทางไปเรื่อยๆเนาะไป ถึงคอกนั่นเพื่อนประมาณ4 โมงก็ถึงคอกเลย กินฟางกินหญ้าข้างๆทางตรงนี้ก่อน ถึงเวลา กลับก็ประมาณ3 โมงกว่าๆก็ถึงคอกเกือบ4 โมงเนาะ <laughs> ลอยคอกินหญ้าอยู่ไม่หยุดสักที วัวสีขาว ตัวบางตัวก็นอนอยู่นั่น <laughs> โอ้ย คนอยู่กระท่อมก็นอนฟังเพลงสบายเนาะหนูฝั่งนู้น กลางทุ่งนาเพื่อนไม่มีอะไรรบกวนสบายมาก มันเป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยเพื่อน มันอิสระจริงๆนะ อยู่แบบนี้ โอ้ย เจ้าของวัวขนาดมีบ้านหลังใหญ่โตก็ไม่ยอมอยู่บ้านอยากมาเลี้ยงวัวเล่นๆ <laughs> มันเป็นบรรยากาศดีๆเนาะเพื่อนข้างทางแบบนี้ อากาศดีมากเลย อยู่รอบป่าแบบนี้อากาศดีเนาะ ป่านี้อุดมสมบูรณ์จริงๆเพื่อนมีน้ำขังเต็มป่าตามพื้นป่าเนาะ บาง ที่ก็ สูงนิดนึงก็มีเห็ดขึ้นเนาะเพื่อนนะตรงที่น้ำไม่ขังก็มีเห็ดขึ้นเต็มไปหมด ในป่าตรงนี้เนาะ ป่าแถบนี้ ป่าจะยาวไปจนถึง ตรงทางเข้าหมู่บ้านเนาะเพื่อนแล้วก็ยาวไปถึงฝั่งนู้นนั่นเพื่อน ยาวไกลมากเลยป่ายาวตามทางไป ชาวบ้านก็เลี้ยงข้างทางไปเรื่อยๆจนสุดป่าเนาะ ก็มาหยุดอยู่ตรงนี้เพื่อนให้กินฟางกินหญ้าตรงนี้ ตอนเย็นก็ไล่กลับคอกเนาะ เดินลุยน้ำแล้วตอนนี้ ขอบทางตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีแล้วตรงนั้นขอบใหญ่นิดนึงตรงนี้น้ำถึงขอบข้าง ต้องลงแล้ววัว <laughs> ลงกินหญ้าแล้วตอนนี้ในน้ำ บางตัวลุกขึ้นแล้ว บางตัวลุกขึ้นไปกินฟางแล้วที่นอนอยู่ก็นอนเนาะ ใช้กล้องธรรมดาเนาะเพื่อน ราคาไม่ถึง <laughs> ไม่ถึง 2,000 คนถ่ายก็ธรรมชาติเกินเนาะ เป็นคนต้นทุนต่ำเนาะเพื่อน <laughs> พยายามใช้ ของที่ หาได้เนาะง่ายๆเนาะเพื่อนไม่มีเงินซื้อของแพงๆเนาะ นี่ แต่ก็พยายามเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกัน ให้ได้มากที่สุดเนาะ บรรยากาศดีๆเพื่อนๆเราอยากให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศดีๆแบบนี้เนาะ วิวสวยๆแบบนี้เนาะ ทุกวัน เป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงวัวหลายๆคนเนาะเลี้ยงควาย ให้มีแรงบันดาลใจเนาะเพื่อน ถ้าคิดว่าเลี้ยงแบบให้มีความสุขก็ไม่ต้องคิดว่า ขายได้กี่บาทเนาะเพื่อน แค่พออยู่ได้ก็พอนะเพื่อน ได้ชม ได้สูดบรรยากาศบริสุทธิ์เนาะเพื่อนทุกวัน ก็พอเนาะเพื่อน ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะคนเรา ก็อยู่แบบกับธรรมชาติแบบนี้ก็สบายเนาะเพื่อน ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายเนาะ ถ้าคิดว่าเลี้ยงแบบสบายๆก็ต้องเลี้ยงแบบนี้เนาะเพื่อน นี่ บรรยากาศดีมากวิวสวยมากเพื่อน วิวสวยจริงๆรถก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะ รถวิ่งไปวิ่งมาเด้อตอนนี้ ไปไหนแล้ว <laughs> แกว่งกล่องแรงเกินไป พูดไม่ถูกบ้างอะไรบ้างเนาะ คน เราเป็นคนพูดภาษาท้องถิ่นอยู่แล้วเพื่อน อาจจะ พูดแข็งๆไปบ้างก็ขออภัยด้วยเพื่อน ตอนนี้วัวก็กินฟางอยู่เนาะส่วนมากก็จะกินฟางอยู่ฝั่งนั้นเนาะเพื่อน อยู่ใต้ร่มไม้แต่ไม่ใช่ร่มนะเพื่อน ต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีใบเยอะเท่าไหร่อาจจะร้อนเหมือนกันแต่วัวไม่ร้อนเนาะ คนร้อนเนาะตอนนี้ <laughs> เมฆลอยไปลอยมาเดี๋ยวก็บังเดี๋ยวก็ร่มเดี๋ยวก็แดด <laughs> กะไม่ถูกเนาะเพื่อน กิน หญ้าอยู่แล้ววัวตรงนี้กินหญ้า ข้างทาง จริงหญ้าก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่เขาสู้กินนั่นเพื่อน ถ้าไม่กินก็อดกินแต่ฟางเลยปะอย่างเดียว นิดๆหน่อยๆก็ต้องกินเนาะ หญ้าข้างๆทางแบบนี้เล็มหญ้าไปเรื่อยๆเนาะ เขากินประจำอยู่แล้วเพื่อนๆตรงนี้เพราะว่าเลี้ยงทุกวันอาจจะมีหญ้านิดๆหน่อยๆก็ต้องกินเนาะ นี่แหละธรรมชาติจริงๆเพื่อนๆ โอ้วิวสวยมากเลย คนถ่ายชอบมาแต่ตรงนี้เพราะว่าวิวสวยเพื่อนๆ บรรยากาศดีเนาะ ธรรมชาติจริงๆนะตรงนี้ วัวฝั่งนั้นนอนอยู่ โอ้ย โทรศัพท์ร้อนแล้วตอนนี้เพื่อนๆ ถ่ายตากแดดยืนถ่ายกลางแดดเลย คนทนได้แต่โทรศัพท์ทนไม่ได้ <laughs> ร้อนแล้วตอนนี้ร้อนแล้ว เครื่องร้อนแล้ว <laughs> โห วัวเยอะมาก วัวเยอะมาก เริ่มพูดไม่ถูกแล้วคนถ่ายตอนนี้ วัวเยอะมากเลย โอ้โห กินหญ้าแล้ว กินฟางแล้ว ว่ายน้ำกินไป สองสามตัวนั้นไม่ยอมมาอยู่ข้างหลัง กินหญ้าอยู่เหมือนเดิม นี่ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศริมทางแบบนี้เนาะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปในป่าลึก เมื่อวานไม่ได้ใส่รองเท้าบูทมาเดินลุยน้ำจนเพื่อนๆ วันนี้เลยมาช้านิดนึงเนาะ ให้คนเลี้ยงวัวออกมานอกป่าก่อนเนาะเพื่อน เราเลยมาถ่ายตรงนี้ เจ้าของวัวนอนอยู่ในใต้ร่มไม้แล้วตอนนี้ ให้วัวยืนกินหญ้าอยู่ตรงนั้น กินฟางอยู่ตรงนั้น บรรยากาศดีๆเนาะเพื่อน เอามาฝากเพื่อนๆ FC ตอนกลางวันเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคนเลี้ยงวัวด้วยเพื่อน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศดีๆแบบนี้ทุกวันเนาะเพื่อน ให้กำลังใจคนเลี้ยงวัว ให้กำลังใจคนเดินตามวัวด้วยเพื่อน